ตำนานญี่ปุ่น คากามิบุเนะ เรือกระจกในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ริมชายฝั่งของจังหวัดชิมาเนะมีคำเล่าลือเกี่ยวกับ คากามิบุเนะ หรือ เรือกระจก เรือต้องห้ามที่ไม่มีใครควรแม้แต่จะเหลียวมองยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงการก้าวขึ้นไปจุดเริ่มของคำสาปว่ากันว่า ในยุคเอโดะมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อโคโยมิลูกสาวของนักขับเรือพิธีกรรม ที่มีหน้าที่นำวิญญาณของผู้ตาย ล่องไปสู่โลกหน้าเรือของตระกูลเธอไม่เหมือนเรือธรรมดา พื้นของมันคือกระจกขัดเงาใสสะอาดมองลงไปเห็นได้ลึกเหมือนส่องเข้าไปในอีกภพหนึ่ง กระจกนั้นถูกส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคนเชื่อกันว่าเป็นกระจกแห่งยมะที่สามารถเปิดประตูระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณได้หากทำพิธีตามจังหวะขององค์คืนพระจันทร์ดับคืนที่เรือแตกคืนหนึ่ง โคโยมิพยายามใช้กระจกนั้นพาวิญญาณของแม่เธอกลับคืนมาด้วยความอาลัยไม่สิ้นสุดเธอฝืนพิธีกรรมโบราณและล่องเรือในเวลาต้องห้ามขณะที่เรือลอยกลางทะเลกระจกเริ่มสั่นและแตกร้าวเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ถูกปลดปล่อยออกมาทำให้ท้องฟ้าและทะเลกลายเป็นเงาสะท้อนกลับหัวทันใดนั้นเรือก็พลิกคว่ำและโคโยมิหายไปในเงาน้ำตลอดกาลการปรากฏต่อ หัวของเรือกระจกนับแต่นั้นมาทุกๆปีในคืนพระจันทร์ดับชาวประมงบางคนจะเห็นเงาเรือใสสะท้อนดาวอยู่กลางทะเล ทั้งที่ผืนน้ำมืดสนิทบางคนบอกว่าได้ยินเสียงหญิงสาวเรียกชื่อพวกเขา หากหันไปมองจะพบว่าภาพตัวเองในเงากระจกไม่ใช่เงาแต่เป็นตนเองในสภาพไร้วิญญาณหากผู้ใดขึ้นไปบนคากามิบุเนะว่ากันว่ากระจกจะบันทึกจิตของผู้นั้นไว้แทนและร่างจริงจะถูกดึงลงใต้น้ำเพื่อกลายเป็นหนึ่งในวิญญาณที่ล่องไปตลอดกาลไม่มีวันได้กลับ